สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คลิปยาวนิดนึงนะคะ วันนี้แอนก็จะมาม้วนถุงแก้วให้ดูนะคะ ก็คือพอผสมเนื้อเรซินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอ บี เรียบร้อยแล้ว ใส่สีขาวเรียบร้อยนะคะ แอนก็จะมาเตรียมถุงค่ะ ถุงแก้วเอ่อที่สั่งมานะคะ มันจะใหญ่นิดนึง แอนก็เลยผ่าครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่า นี่ เสร็จแล้วแอนก็จะตักสีเบจนะคะ ก็คือสีขาวที่ผสมแล้วนะคะ ลงในถุงแก้วแบบนี้เลย จำนวนตามที่ต้องการเลยนะคะ ว่าอยากได้ขนาดไหน โดยส่วนตัวแล้วแอนจะถนัดผสมสีบนถุงแก้วแบบนี้เลยนะคะ จะได้ง่ายนะคะ ผสมเสร็จแล้วก็ม้วนใช้ได้เลยค่ะ ตักแบ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้จะทำสีชมพูพาสเทลนะคะ ข้อดีของสีผสมเรซินโดยเฉพาะเนี่ยก็คือใช้นิดเดียวเองค่ะ ก็คือนิดเดียวเลย อย่างตัวอย่างในคลิปนะคะ ก็คือตักมาแค่นิดเดียวค่ะ จริงๆเยอะด้วยนะเนี่ย สีที่สั่งนะคะ สั่งจากร้าน Easy Resin นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่น่าจะใช่ค่ะ ตักเรียบร้อยนะคะ แอนก็จะเริ่มปาดนะคะ ปาดลงบนถุงแก้วกับสีขาวที่เราตักแบ่งไว้นะคะ แล้วก็ผสมแบบนี้เลย ผสมต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนสีที่เราตักอะค่ะ ละลายกับเนื้อเรซินไปจนหมดเลยค่ะ เขาค่อนข้างละลายง่ายนะคะ อย่างสีน้ำมันเนี่ยอาจจะมีแบบต้องคนนานนิดนึง แต่อันนี้ก็คือแค่เกลี่ยให้หมดให้ละลายให้หมดค่ะ ง่ายๆ แล้วก็แห้งเร็วนะคะ ให้น้องแห้งช้าหรือว่ามีเวลาทำงานเยอะขึ้น อาจจะเอ่อสีน้ำมันก่อนก็ได้นะคะสำหรับมือใหม่นะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะอ่ะดูม้วนจับมือเอ่อฝั่งที่ถนัดนะคะ ม้วนลงตอนม้วนแอนจะกวาดเรซินที่อยู่ฝั่งซ้ายเข้าไปด้วยนะ ม้วนเข้าไปลึกที่สุดนะคะ ซ้ายมือซ้ายจับให้แน่นนะคะ แล้วปลายมือขวาจับปลายดึงออกเรื่อยๆ เห็นไหม ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะดึงได้นะคะ ทำให้มันดึงได้แล้วมันจะแหลม เสร็จแล้ว เอาเทปใส่แปะค่ะ ใช้ไม้ไอติมหรืออะไรเรียบๆนะคะ ลูดน้องไปแบบไม่ต้องดันไปจนสุดนะ ก็คือดันให้เราม้วนปิดท้ายได้นะคะ เล็บมอมแมมหน่อยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเอาเทปใส อีกท่อนหนึ่งนะคะมาปิด เสร็จแล้ว แค่นี้เองค่ะ คลิปเอาไว้เผื่อใครกลับมาดูย้อนมาดูเผื่อทำไม่ได้นะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครมีปัญหาตรงไหนนะคะ อยากถามนะคะ ถามได้เลย แอนไม่กักนะคะ ถามได้ตลอดเลย สวัสดีค่ะ